สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาว Socialcam นะคะ ก็มาทักทายก่อนจะ ไปอาบน้ำอ๋อไม่สิ ต้องไปรับพลอยก่อนค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวนี้พลอยเลิกงานแล้ว ต้องไปรับพลอยจากที่ทำงานก่อน แล้วก็ คงไปหาเต้าทึงเย็นกิน แล้วก็กลับบ้านมาอาบน้ำนอนนะคะ เพราะแพ้เพลียแบบงัวเงียทั้งวันแล้วอะเมื่อวานเที่ยวเราเต้นเยอะไปหน่อยหนึ่งก็ มาทักทายค่ะอ๋อแล้วก็มาบอก ไม่ใช่มาบอกสิ มาอยากจะส่งสารบางอย่างให้คนบางคนแต่ไม่บอกว่าใครเนาะ ก็อยากบอกเขาว่า ฉันเปลี่ยนไปแล้วสายไป เธอควรเก็บใจไว้ ให้กับคนที่เขารอเธออยู่เสมอ มันไม่ทันแล้วขอเธออย่าเสียเวลา กลับไป กลับไปหาคนที่เขารอ ไปละจ้ะ